สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
สบายดี มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
สวัสดีวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์สีแดงมาแล้วนะครับ
วันอาทิตย์สีแดงเกือบบ่บอกนะวันอาทิตย์เนาะ
<laughs>
เฮ้ยเสือกลับด้านเนาะ
เอาวันไหนก็ช่างนะครับวันไหนก็ตามทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจก็สู่ต่อไปนะครับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินเขาคือเขา
แม่น แม่น แม่นละ
ก่อนอื่นปากท้องต้องมาก่อนนะครับพู
<laughs>
นเห็นบ่ไฟลุกวาบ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 มื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
จี้มะเขือ
จี้มะเขือ
แม่นมะเขือยาว
บ่เขือมาแต่ไส
มาแต่สวนล่ะ
มาแต่ <laughs> ถือใจบ่
โอ้ยถูกใจอยู่ยาวๆ
มะเขือยาวเจ้าของ ปลูกเอง
ใหญ่ๆยาวๆ
ใหญ่ยาว
อือ
มักแต่ความใหญ่กับยาวติ
บ่
สั้นๆงอๆบ่มักติ
มันก็มีอยู่เดะสั้นๆงอๆ
บ่มันแซ่บคือกันเนาะ
เออ แซ่บคือกัน
บ่โอเคอะ ไปเบิ่งไฟลุกวาบๆอยู่พุ่นน่ะ <laughs> ไฟลุกวาบวาบดังฟืนนะครับบ่แม่นดังถ่าน
มื้อนี้บ่ใส่อันพริกหลายย้านมันแสบท้อง <laughs> ย้านมันแสบท้อง อู้ดำหมดแล้ว แนวดำๆอะ อ้ายร้อนๆ นี่อันนี้หน่วยที่งอๆอ้าย
อืม
หักแล้ว มันโดนไป
เฮ้ย เสียงนี่เนาะ
มันร้อน ร้อน โอ้ย ว้าโถๆๆๆมะเขือยาว มีทั้งยาวมีทั้งงอ เฮ้ย
เฮ็ดหยังบัดนี้
ผัดผักกาด
ผัดผักกาด
ใส่ไข่เนาะ
ผัดผักกาดคืออันใหญ่แท้ เอามาได้ไสนี่
ซื้อมาเมื่อวานนี่ มันเหลือ
เหลือใจเซสวน
แม่น
ปาด ขายถูกกันบ่ผักเดี๋ยวนี้
ถูก สองหัว10 บาท
สองหัว10 บาทปาดโธ่แต่เก่านี่หัวละ20
แม่น
มันยามนี่ยามหน้าหนาวมันผักมันงาม
ยามน่ะ ผักหลาย
ผักงามผักหลาย
แต่ว่าอยู่ตลาดบ้านเรานี่บ่รู้ว่าเขาขายเท่าใดเนาะ แต่ว่าอันนี้เราไปซื้ออยู่ตลาดเทศบาล
บ่ได้ไปสัมผัสมื้อนี้บ่ได้ไปสัมผัสอัน รถติดเนาะมื้อวานขนาดวันเสาร์เนาะ ขนาดวันเสาร์คนวัน
วันเสาร์
เลิกบ้าน
คนหลายบ่ดิ
ไปในเวลาเดียวกันเวลาเร่งด่วนมื้อวานนี่คนหลายๆ
เมื่อวานเราพัก
มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสก็คือมีอาหารอยู่แล้ว
แม่น
เมนูอาหารก็คือ ตั้งเป้าไว้ก็คือมะเขือ
มะเขือยาว
เพราะว่ามะเขือก็มีอยู่สวนเจ้าของเก็บมาสดๆตอนนี้สุกแล้วเด้เนี่ยเห็นบ่
แม่นใกล้จะได้ตำแล้วล่ะ
ตามอาหารเข้ากันหนึ่งอยู่ใน หมดก็จะสุกพร้อมกันแล้วพร้อมกัน ความแสบมันต้องเหี่ยวเหี่ยว
<laughs>
เห็นบ่
ความเสี่ยงตรงมันเหี่ยวบ่
ให้มันเหี่ยวซะก่อน ตัดมันเปื่อยหรือตัวนี้
เปื่อยแล้ว
เปื่อยคำว่าเปื่อยนี่บ่ต้องว่ามาอันเอาไปต้มนะครับเอามากีไฟมันก็เปื่อย
แม่น
เพราะว่ามันสดอีหลีนะครับเคาะดังปิ้งปิ้งเลยนะครับ
บ่
เล็บหยิกบ่ได้เลยเล็บหยิกแตกพวดเลยเนี่ย
อืม
ก็จังบักม่วงมันเห็นบ่พี่น้องเคยเห็นบักม่วงมันบ่ กีพริกกีหอมกีเทียม ไปตำใส่หอมๆนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจักหน่วยมื้อนี้
โอ้
1 2 3 4 5 5หน่วยนะครับ
ยฮ้อน
มะเขือ5หน่วย
หรือว่ามันตำได้ส่ำใด
เป็น ตำแก้วกิน รอบเดียว กินกับผัก
อืม
นี่นะครับผักก็เก็บมาเรียบร้อย สารพัดผักอันนี้ผักชีหอมไม่ชีลาว ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผัก หูเสือ ผู้ข้าวนี่ครับผู้ข้าว ใบภูข้าวใบผักวรเวทผักแพ้ว กาดหิน ตูมฝรั่ง ผักกระเดาผักกระโดน ครับอ่ะได้หลายผัก เอานี่อันนี้คือป่อมๆมันนี่
อันนี้ไข่หำ
โอ้ยไข่หำ เจ้าไข่หำข่อยไปจี้ติ
ไข่หำมะเขือ
มันหน่วยใหญ่ปานนั้นติไข่หำข่อย
เก็บมาอยู่สวน
ฮะ โอ้หึ
เก็บอยู่สวน
บ่โอ้
อืม
ยว่านกไข่หำคนไปจี้
โอ้ย บ่มีขายอยู่ในอยู่อันนั้นติว่ะ
<laughs> ขี้แล้วได้จานหนึ่งว่ะ ช่วงนั้นลอกหนังออกแล้วเนาะ
แม่นลอกแนวดำๆออก
ลอกแนวดำเรื่องแต่แนวกินเนาะ
แม่น
ไปเอาไปจวดกัน
ตั้ง หอม
หอมบ่
หอมข้าวเก่า
ข้าวเก่า <laughs> ข้าวนี่มันหอมอยู่แล้ว ข้าวน้อยก็มีแฮงข้าวหลายก็มีแฮงเด้ข้าว
บ่
แม่น หิวหิวว่าซั่นใส่เข้าไปคำเดียวนี่โอ้ยมือยาวพุ่นเด้
จั่งซั้นบ่ อืม โอ้ยได้ยินเสียงกาฮ้องเนาะ
มื้อนี้กาเห่า
ฮ้องขยันขยันฮ้อง อืม ปึ้ม บัดนี้เราก็มาผัดอัน ผักกาดก่อน
ผัดผักกาดก่อนค่อยตำบ่
แม่น
อ่ะมานำ ขั้นตอนต่อไป
เสียบบ่เข้าเนาะบัดนี้
มันฝืดติ
อืม
ฝืดแท้
มันฝืด ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งก่อน โอ้ <laughs> มือถือก่อน
สูตรมินตา สูตรเพิ่นนะครับ
หอมบ่
บ่
<coughs>
นี่แต่สิ มีแต่สิจำปิดจำแปดแล้วนี่ ขั่วผักกาดขาว เพียวๆ
อา
เพียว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 
อา
สุกแล้วมั้ง
<laughs>
มีแต่ทาเสก <laughs> ยังบ่เสก
<chuckles> เออมันหอมเนาะมันความแซ่บมันหอมหอมจากบักพริกกับกระเทียมนะ
แล้วล่ะเด้น่ะ
บ่ใส่ไข่ก็ได้ดอกเนาะ จั่งซี้ก็แซ่บอยู่บ่ โดนแล้วบ่ได้กินผัดคือจั่งซี้นะ ก็เลยคิดอยากนี่
<laughs> สิซักคิดว่าสิใส่ไข่บ่ใส่ก็ใส่เถอะแหมก็แล้วแต่เจ้าแล้วเนาะอยากไหนก็เฮ็ดกิน
เฮ็ดตามความมักความชอบเนาะ
เอาตามความที่เจ้าของคิดว่าอยากกินอยากเฮ็ดกิน
เนาะ
มันบ่ต้องเรียงลำดับ1 2 3ก็ได้
มื้อต่อไปมื้ออื่นเฮาสิเฮ็ด
8 9 7 8 9ค่อยมา1 2ก็ได้ พี่น้องเอ้ย
อันนี้มันหยัง
คักบ่ อันนี้น้ำมันหอย
เปิดบ่ได้ โอ้
เอาอยู่บ่น้ำมันหอยเปิดให้ เปิด หอย เบิ่ง
สุกแล้ว <coughs> อันนี้พร้อม ข้างหนึงปิดทางข้างหนึงก็ปิดหัว <laughs>
มาโชว์ดู
นี่
อันนี้เอิ้นว่าเมนูหยังนี่
เมนูหยังก็กินได้เบิดบ่ต้องใส่ชื่อดอก
ว่า เอาโอเค
ตำพริกก่อนแล้วจั่งมาตำมะเขือ ใส่อันมะเขืออันหยังก็ <laughs> ปุ่มๆก่อน
โอ้
<laughs> แล้วก็จั่งมาค่อยมาใส่มะเขือยาวเนาะ <laughs> มันเป็นน้ำมันออกน้ำได้เนาะมะเขือเนาะ
แกเหงามันมีน้ำนะ
แม่นบ่
บ่ มันมีน้ำบ่
นี่เห็นมันออกน้ำดิ ข้อยก็จั่งหาจิรู้ฮู้นี่ล่ะนี่มันออกน้ำนี่
โอ้หัวจังหูว่ามะเขือยาวมีน้ำ
แม่น
โอ้บ่มีความรู้สึกเลยเนาะ
<laughs>
เพิ่นน้ำเปียกนี้เลย
เปียกหมดเลยเนาะ ปานนั้นว่าบ่ใส่หมากพริกหลาย เอาไปเอามาเก้าหน่วย
<laughs> คือบ่ใส่ครบอายุโลด
<laughs> เจ้ากินได้อยู่บ่ <laughs>
กินบ่ได้ก็สาดทิ่มแล้ว
ลืมตำไปตำมาลืมใส่อันผงชูรสซ้ำใส่ตอนนี้ก็ได้ดอก
นี่ครับ เอา
อืม อืเป็นตาแซ่บอยู่เดะนี่ มะเขือเผาดำๆนะ เผาดำๆเราก็มาลอกอันดำๆมาออก <laughs> มากินในขาวๆหั้นขาวๆแดงๆนี่
กินอันข้างในอันบ่
<laughs> ชิมก่อน อร่อย ใส่อันผักหอมมานี่ หอมบัว ผักชีผักอีตู ชิมอีกรอบหนึ่ง ชิมไปชิมมาอิ่ม
อืม
แล้วแล้วบัดนี้ ใส่จานเก่านี่ล่ะ มะเขือจักหน่วยก็ห้าหน่วยเนาะ
มะเขือยาว5หน่วย
กับมะเขืออันปุ่มหน่วยหนึ่ง นี่
เรียบร้อย นี่คืออาหาร
อาหาร
มื้อนี้
เมนู
เมนู
มะเขือยาว
มะเขือ
ผัดมินตา
ผัด <laughs> เว้ยกินผัดเจ้าติ
แม่น
บ่อนผัดผักติ
<laughs> ใส่ชื่อผัดมินตา
เรียบร้อยสำหรับ
เสร็จแล้วอาหาร
เฮ็ดอาหาร แม่ครัวมินตาอาหารไม่ต้องตั้งชื่อ
แม่น
<laughs> กินได้ขอแต่ว่ากินได้
แม่น
เฮ็ดตามใจเจ้าของ
แม่นเฮ็ดตาม
ไม่มี1 2 3เอา8 9 10แล้วก็มา1 2 3ก็ได้
แม่นข้ามไปโลด
<laughs> ตามขั้นตอน
แม่น
ฮะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ เฮ็ดกับข้าวเว้าหยอกกันไปนำนะครับเว้ากัน
แม่น
ไปเว้ากันแน่แง่กันไปนำนะ <laughs> ตามภาษารักต่างวัยไทยเรานะครับผม
แม่น
การใช้ชีวิตที่ประเทศไทยของสาวมินตานะครับมาอยู่กับผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็ซ้ำผู้เบาแล้วนะ
แม่น แม่นอย่าถือสา
ผู้เฒ่าก็สามารถทำให้เราสามารถทำให้อารมณ์แจ่มใสได้นะครับก็บ่แม่นเคร่งเครียดว่า ต้อง ขรึมตลอดบ่แม่นอันบ่แม่นสไตล์ของผมสไตล์ของผมเป็นแบบนี้ล่ะเนาะ
แม่น
เอามีแนวฝากบ่
เอาไว้ส่ำนี้แหละ เนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่อย่าถือสาเนาะ
เอาไว้ซ้ำนี้
<laughs> มื้อนี้ไปแล้ว
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
สบายดี